วันนี้ที่สาขามาริวันมีรถกระบะเข้าใหม่มานำเสนอค่ะ เป็น
Mitsubishi Triton จี แอล เอ็กซ์ Cab มาพร้อมกระจังหน้าโฉมใหม่ ไฟ แอล อี ดี พร้อมไฟตัดหมอกค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น บาท ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ มาพร้อมชุดแต่งรอบคัน แม็กใหม่ยางใหม่สี่เส้นค่ะ ด้านในกว้าง ไม่แท้ไม่เดิม เกียร์ manual หก สปีด สภาพสวย เครื่องยนต์ สองจุดห้า เครื่องเดิมจากศูนย์โรงงาน เดี๋ยวไปชมอีกคันหนึ่งกันค่ะ
คันนี้จะเป็น Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ จะเป็นล้อกระทะนะคะ ฝาครอบยางดีทั้ง สี่ เส้นค่ะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาท ถ้าขาแบมนะคะ ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทค่ะ ส่งงวดเบาๆ สบายๆ เพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ภายในสะอาดเหมือนใหม่สีครีม ไมล์น้อย สองหมื่น โลมาพร้อมกับเกียร์ หก สปีด รถทั้งสองคันนี้นะคะ เป็นเจ้าของได้ง่ายๆไม่ยากค่ะ
เอกสารน้อยไม่ยุ่งยากนะคะ เพียงลูกค้ามีบัตรประชาชนนะคะ อาชีพที่สามารถตรวจสอบได้นะคะ
ไฟแนนซ์อนุมัติง่าย พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศ รับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งปี
สนใจติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สอง หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ สอง ค่ะ คราวหน้าเราสองคนจะพาไปชมรถรุ่นไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ
สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ